สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุขกระพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern 9 TV ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ เข้าใจคำว่าดิจิตอลทีวีที่เกิดขึ้นปลายปีนี้ในเมืองไทยแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะเล่าเรื่องใหม่อีกเรื่อง นั่นคือความพยายามของฝรั่งที่จะเข้ามายึดทีวีและห้องนั่งเล่นที่บ้านของคุณครับ ความพยายามของฝรั่งในการที่จะรุกคืบเข้ามาสู่ห้องนั่งเล่นของคนทั้งโลกนะครับ ดูเหมือนว่ายุคนี้เนี่ยหืดขึ้นคออยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากเทคโนโลยีมีหลากหลายตัวเหลือเกิน Apple ก็มี Apple TV Google ก็มี Google TV นี่ TOT เรายังมี TOT IPTV เลยนะครับ ใครใช้เน็ตเขาอยู่ไปขอฟรีได้นะครับ ที่ชุมสายใกล้บ้าน สิ่งที่กำลังจะเล่าวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็กำลังลังเลกันอยู่นะครับ ว่าเอ๊ะตกลงยุคต่อไปทีวีเราจะมีหน้าตาแบบไหน ถ้าพูดถึงสัญญาณที่ถ่ายทอดสดออกอากาศมาก็ต้องดิจิตอลทีวีครับ แต่ถ้าพูดถึงการดูย้อนหลังหรือการเช่าหนังออนไลน์ อันนี้ต้องไปพึ่งกล่องต่างๆนะครับที่จะออกมาเป็นพาเหรดเลยทีเดียว Google นะครับเคยเปิดตัว Google TV ตั้งแต่ปี 2010 นะครับแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ให้ LG ผลิตฮาร์ดแวร์ออกมาในงาน Consumer Electronics Show แต่ดูเหมือนว่าคนก็ยังไม่ค่อย get รูปแบบคอนเซปต์นะครับ ล่าสุดนี้นะครับคุณซันดราพิชัยรองประธานของ Google นี่ก็เลยเปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่เลยเรียกว่า Chromecast นี่ Chromecast หน้าตาเหมือน thumb drive เลยครับ เสียบฟาบเข้าไปกับทีวี ผ่านพอร์ต HDMI นะครับ ซึ่งก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อภาพนะครับที่มีมาตั้งแต่ยุคพลาสมาทีวีแล้วนะครับ ซึ่งพอร์ตเหล่านี้นะครับสามารถที่จะนำภาพแบบ 1080p มาแสดงผลได้ แต่เน็ตคุณต้องไวหน่อยนะครับ ซึ่ง Chromecast จะทำหน้าที่ sync สิ่งที่คุณเปิดจากอุปกรณ์พกพา ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟน แล้วก็ sync YouTube ก็ไปเล่นบนจอ sync Netflix นะครับหรือบริการจาก Google Play ต่างๆ สิ่งเหล่านี้นะครับยังลูกผีลูกคนครับไม่รู้ว่าชาวโลกจะ get แล้วก็สนใจซื้อเอาไปใช้หรือเปล่า แต่ราคาถูกจริงครับ 35 เหรียญหรือประมาณ1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน glasses.com เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการลองแว่นด้วยกราฟิกแบบ 3D Fit Capture มีแว่นยี่ห้อดังๆ ขนมาเพียบเพื่อช่วยประกอบการตัดสินใจว่าแว่นที่เราอยากได้นั้น มันเหมาะกับหนังหน้าของเราจริงหรือเปล่า ใส่แล้วหล่อสวยหรือไม่ ก่อนอื่นให้เราเลือกก่อนว่าต้องการลองแว่นแบบธรรมดาหรือแว่นกันแดด จากนั้นบันทึกมุมมองหน้าของตัวเอง โดยบันทึกทั้งหน้าตรงและด้านข้างทั้งซ้ายและขวา เลือกยี่ห้อแว่นที่คุณชอบ แล้วใส่หน้าของเรา ปรับระดับการใส่แว่นในภาพได้อีกด้วย โดยเราสามารถดูใบหน้าตัวเอง เมื่อใส่แว่นตาทั้งหน้าตรงและหันข้าง โดยใช้นิ้วมือปาดซ้ายปาดขวา ภาพใบหน้าในแอปจะหันตาม โอ้ นอกจากนี้ยังสามารถเปรียบเทียบใบหน้าตัวเองเมื่อใส่แว่นพร้อมกันถึง 4 แบบ เสร็จแล้วสามารถส่งภาพต่อให้เพื่อนโหวตผ่านเครือข่ายสังคมได้อีกด้วย เฮ้ย ชีวิตคนยุคนี้จะเลือกแว่นใส่สักทีต้องให้เพื่อนช่วยโหวตเฮ้ย โหลดฟรีบน iOS IT News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน TOT Fiber to You บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงผ่านโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสง หรือ FTTx ที่ให้ความเร็วสูงสุดถึง 200 เมกะบิตต่อวินาที ด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นทั้งด้านความเร็ว ความเสถียร สามารถรับส่งข่าวสารข้อมูลและสาระบันเทิง ให้คุณเล่นเน็ต ดาวน์โหลด อัปโหลดข้อมูลไฟล์ภาพขนาดใหญ่ ดูทีวีผ่านเน็ต ประชุม video conference ได้พร้อมกันอย่างลื่นไหล ตอบสนองทุกความต้องการอย่างไร้ขีดจำกัด เหมาะสำหรับผู้ใช้บริการทั้งแบบบ้านพัก คอนโด โรงแรม โรงพยาบาล โรงเรียน มหาวิทยาลัย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เจ้าของธุรกิจ SME เป็นต้น มั่นใจในคุณภาพเหนือระดับเติมเต็มทุกประสบการณ์บนโลกออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพกับ TOT Fiber to You สอบถามโทร 1100 TOT Contact Center หรือ www.tot.co.th และศูนย์บริการลูกค้า TOT ทั่วประเทศ กล่องเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าทีวีกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับว่าใครจะเป็นเจ้าด้านนี้ แต่ไงก็แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ ICT Genius9 มีchannel ใน YouTube เข้าไปค้นดูนะครับ มี100 กว่าตอนแล้ว สวัสดีครับ